ผู้ใหญ่นี่เดี๋ยว
ขามันอ่อน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวนี้
โตที่ขาเนี่ย
เขาต้องมีตัวเดี๋ยวตัวนึงอยู่
ยังอีกว่างซ้ายเรา
ไหนเขาคืออันนี้สิสอบสอบติดติดเราก็จะจอติดเราก็นี่ติดจังสีแล้วก็ตัดอ้อมนี้แล้วก็ย้อนนี้โอเคปะโอเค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 เอาเสื้อมาตัดไปเลย
ได้แล้วเหรอกาวนะ จารย์คะหนูเข้ากล้องค่ะ
เอาวิดีโอ
ปี4ค่ะอาจารย์ปี4ค่ะรัฐศาสตร์ค่ะ
รัฐศาสตร์ปี4ค่ะ ไปเที่ยวมาค่ะ
ไปเที่ยวภูทับเบิกค่ะ นี่ค่ะรูปนี้ค่ะเด็ดที่สุดค่ะรูปนี้ค่ะรูปนี้ค่ะ
ภูทับเบิก
สวยค่ะ หน้าตาคุ้นไหมคะ